สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูงานซ่อมกริดไทยอินเวอร์เตอร์รุ่น หกร้อย วัตต์ตัวสีเงิน ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดอุทัยธานี ลูกค้าแจ้งว่าฝนตกฟ้าคะนอง ทำให้เกิด มอสเฟตช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ลูกค้าก็ได้ ทำการซ่อมแซมแก้ไขด้วยตัวเองโดย การดูตัวอย่าง จากคลิปใน YouTube นะครับ ก็เปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยนมอสเฟต เสร็จเสร็จแล้วก็เอามาทดสอบ run ปรากฏว่า มันไม่สามารถที่จะ run ได้นะครับ ไฟสถานะ สองร้อยสามสิบ โวลต์ วี เอ ซี ไม่ติดนะครับ อันนี้ผมต่อเอาไฟ เอ ซี ไฟ เอ ซี ไฟ ดี ซี มาต่อเพื่อเพื่อลองเครื่องดูว่า สถานะเป็นตามที่ลูกค้าแจ้งหรือเปล่านะครับ ก็ ทีนี้ผมจ่ายไฟ ดี ซี เข้ามาแล้วนะฮะ สี่สิบสอง โวลต์ เอ ซี จ่ายมาแล้วลองเปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับไฟสถานะ ตรงเนี้ยนะครับ low กับ high เนี่ยมันเป็นไฟสถานะของไฟ ดี ซี นะครับ ไฟสถานะตรงนี้เป็นความถี่ของไฟฟ้านะฮะ ก็ตัว เอ็ม ซี ยู ตรวจสอบเจอความถี่แล้วนะครับแต่ว่าไม่เจอไฟสองร้อยสามสิบโวลต์นะฮะสถานะก็เลยเป็น fail นะฮะไม่ run นะครับอาการนี้ น่าจะมีปัญหาในส่วนของ opto นะครับน่าจะมีปัญหาที่ตัว opto นะฮะ opto จะมีอยู่สองตัวนะครับตัวหนึ่งตรวจสอบความถี่อีกตัวหนึ่งตรวจสอบสถานะ แรงดันไฟ เอ ซี นะฮะ opto น่าจะมีปัญหาหนึ่งตัวนะครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยว เรามาลื้อดูกันนะครับแต่ตอนนี้ของลูกค้าเขาตัวขั้ว นะฮะขั้ว ดี ซี นี่นะฮะละลายหลวมเลย นะครับไอตัวไอไอไอสายลบขั้วลบเนี่ยละลายไปแล้วลูกค้าต่อสายไฟออกมา ขั้วบวกก็หลวมข้อแคกเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ด้วยนะครับขั้ว ดี ซี ตรงนี้นะฮะ อ่าน็อตน็อตก็ขันมาไม่แน่น อ่ะเดี๋ยวมาตรวจเช็คกันนะครับดูว่ามีปัญหาที่ opto จริงหรือเปล่านะฮะ อ่ะครับมาดูภายในกันอันนี้ลูกค้าเขาแก้ไขมาเองนะครับ อันนี้จะเป็นอันนี้ฟิวส์นะฮะ มาขายาวๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็มอสเฟต อ่าลูกค้าน่าจะ เปลี่ยนมาทั้งสี่ตัวหรือเปล่ามีรอยบัดกรีทั้งสี่ตัวแต่ว่าไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องไล่ตะกั่วใหม่ที่ตัวขามอสเฟตนะฮะ ตัวฟิวเดี๋ยวก็ต้องต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเอาฟิวแบบเดิมๆของมันใส่นะครับ แล้วก็สองตัวนี้นะฮะ opto เนี่ยครับจะเห็นว่าตรงขาเนี่ยมันมันมีรอย มีรอยอยู่ไม่ไม่ทราบว่ามันช็อตหรือว่ามันเป็นรอยอะไรนะฮะ นะครับ คาดว่าตัวที่มีปัญหาน่าจะเป็นตัวนี้นะฮะแล้วเพราะว่าไอตัว ต้านทานตัวนี้มันขาดด้วยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน opto ตัวตัวต้านทานเปลี่ยนฟิวนะฮะ อ่า เปลี่ยนฟิวไร้ตะกั่วใหม่แล้วก็เดี๋ยว เสร็จแล้วมา ตรวจเช็คสัญเช็คสัญญาณนะฮะเช็คสัญญาณที่ มอสเฟต สี่ตัวด้วยนะครับดูว่าจะปกติหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทีเดียว นะฮะเดี๋ยวจัดการก่อน ครับตอนนี้ก็ทำการซ่อมแซมแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกจุด จุดที่แก้ไขก็จะมี ตัวนี้นะครับเปลี่ยน opto opto เสียนะครับแล้วก็ตัวต้านทานตัวนี้ อของเดิมมันเป็น เอส เอ็ม ดี นะครับค่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลโอห์มของผมหมดนะฮะ เอส เอ็ม ดี เลยเอาแบบนี้มาใส่นะครับ เพราะไม่งั้นถ้ารอ เอส เอ็ม ดี ก็รอสั่งอะไหล่อีกหลายวันนะฮะก็ใช้แบบนี้แทนได้เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนฟิวส์นะครับเปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่ นะฮะแล้วก็แก้ไข ที่ลูกค้า อ่าบัตรกีมานะฮะ มอสเฟต อันนี้ ถอดใส่ใหม่ทุกตัวนะครับ เพราะลูกค้าทำมาไม่ค่อยเรียบร้อยนะ แล้วก็ในส่วนของลายปริ้นด้านใต้เนี่ยนะครับตรงบริเวณขา opto เนี่ยลายปริ้นมันขาดด้วย อ่า นะครับก็ทำการต่อลายปริ้นด้วย นะครับแล้วก็ล้างแผ่นปริ้น ไม่ทราบว่าเดิมนั้นลูกค้าใช้พวกโซเน็กหรืออะไรฉีดมาหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นกลิ่นน้ำมันแล้วก็ มันเป็นคราบไม่แห้งนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราอย่าใช้พวกโซเน็กพวก ดับเบิลยู ดี ฉีดโดยเด็ดขาดนะครับพวกนี้มันจะทิ้งคราบน้ำมันนะเป็นเป็นผลเสียนะครับไม่ไม่เป็นผลดีนะบางคนชอบเอาพวกโซเน็กไปฉีด ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วงจรอิเล็กทรอนิกส์อ่า ไอ้พวกน้ำยาที่จะฉีดได้ก็จะเป็นพวก อ่า contact cleaner ที่ฉีดแล้วแล้วแห้งนะครับฉีดแล้วมันระเหยแห้งไปเลยที่ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งคราบน้ำมัน contact cleaner ก็จะมีสองอย่างนะครับแบบฉีดแล้วทิ้งคราบน้ำมันแบบกับแบบฉีดแล้วแห้ง เรา ใช้แบบฉีดแล้วแห้งนะครับถ้าต้องการจะฉีดล้างพวกคราบฝุ่นคราบสกปรกนะอย่าใช้ ดับเบิลยู ดี กับ โซเนกโดยเด็ดขาดนะครับ แต่เนี่ยรู้รู้สึกว่าลูกค้าฉีดอะไรมาก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่ามันมีกลิ่น นะฮะโอเคตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือเปลี่ยนขั้วตัวนี้เดี๋ยว อ่า test เครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตอนประกอบ อ่าทีเดียวนะครับตอนนี้ผมถอดออกไปแล้วนะฮะของเดิม อาจจะต้องเปลี่ยนสายด้วยสีดำนะฮะสายเส้นนี้อาจจะไม่ถึงเดี๋ยวเอาสายสีน้ำตาลมาใส่แทนก็ได้ นะครับ ทีนี้มาทดลองวัดรูปคลื่นที่มอสเฟตทั้งสี่ตัวนะครับว่าปกติหรือเปล่า อ่ะมอสเฟตตัวที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดูรูปคลื่นกัน อ่ะจ่ายไฟ เอ ซี เข้ามานะฮะ ก็ มีสัญญาณรูปคลื่นสี่เหลี่ยม ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับสัญญาณปกติ ไปดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนะครับก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับสัญญาณปกติต่อไปดูตัวที่สาม ครับตัวที่สามเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด สัญญาณปกติครับ ต่อไปดูตัวที่สี่ ครับตัวที่สี่ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะฮะโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับสัญญาณปกติทั้งสี่ตัว นะฮะสัญญาณปกติแล้วต่อไปทดทดสอบรันเบื้องต้นนะครับ ดูว่าจะรันได้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวผมจ่ายไฟ ดี ซี ที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ นะฮะถ้า grid tie run ได้นะครับถ้า run ได้ปกติจะต้องผลิตไฟทางฝั่ง เอ ซี ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แต่มันจะ run ได้หรือเปล่านั้น มาลองกันเลย อ่ะนี่นะครับไฟสองร้อยสามสิบโวลต์ขึ้นแล้วนะฮะ นี่นะครับไฟ เอ็ม พี พี ที ติดแล้ว เดี๋ยวดูกำลังวัตต์กันนะครับจะถึงหนึ่งร้อยวัตต์หรือเปล่า ต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะฮะอ่านี่นะครับ หนึ่งร้อยแปดวัตต์นะฮะสูงสุด นะครับ นะครับหนึ่งร้อยสามวัตต์หนึ่งร้อยวัตต์ ก็คือกำลังการผลิตได้เกินหนึ่งร้อยวัตต์แล้วนะครับก็แสดงว่ากริดไทอินเวอร์เตอร์ run ได้ปกติแล้วนะฮะ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบนะครับประกอบเข้าที่ เดี๋ยวมาลองกันอีกทีหนึ่ง นะครับลองที่วัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้ปกติหรือเปล่านะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนขั้ว ดี ซี Input ด้วยนะครับเพราะของเดิมลูกค้าอ่ามันมันไหม้จนละลายเสียหายหมดแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายสายไฟลบ ที่ออกมาจากบอร์ดเส้นนี้นะฮะมันสั้น อ่ามันมาไม่ถึงขั้วนะครับก็เอาสายเส้นสีน้ำตาลที่ลูกค้าเข้าต่อ ในตอนแรกเนี่ยมาใส่แทนนี่นะฮะ ครับก็เดี๋ยวทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดูว่าจะปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับกระแสขึ้นไปสัก อ่าเท่าไหร่ดีสิบสามแอมป์ สิบสามแอมป์แรงดันที่ สี่สิบสองโวลต์นะครับ ถ้ากริดไทรันได้ปกติเนี่ยสิบสามแอมป์เนี่ยน่าจะอยู่ราวๆสักสี่ร้อยวัตต์ เดี๋ยวลองดูกันเลย เริ่มรันแล้วนะครับเดี๋ยวดูกำลังวัตต์กัน สิบสามแอมป์มันน่าจะราวๆสักสี่ร้อยนะตัวหกร้อยวัตต์ผมก็ไม่เคยจำไว้ว่ามันสิบสามแอมป์เนี่ยมันได้ประมาณเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ สามร้อยวัตต์แล้วครับแปดแอมป์ สิบแอมป์อยู่ที่ราวๆสามร้อยห้าสิบนะ สิบสามแอมป์น่าจะราวสี่ร้อยกว่า นะครับสี่ร้อยวัตต์และสิบ สิบสองแอมป์ราวๆสิบเอ็ด สิบสองแอมป์สี่ร้อยวัตต์ อ่าก็สิบสามแอมป์ก็จะอยู่ราวๆสี่ร้อยหน่อยๆประมาณนี้นะฮะ ราวๆสี่ร้อยยี่สิบวัตต์ นะครับก็ ถือว่ารันได้ปกติแล้วนะครับ นี่นะฮะ สี่ร้อยยี่สิบวัตต์ จริงๆแล้วเวลาผม test เนี่ย ผมจะอัดที่สิบสี่แอมป์นะสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ราวๆสี่ร้อย สิบสี่แอมป์ อ่ะประมาณเนี้ย ครับ นะครับสี่ร้อยสี่สิบห้าวัตต์ โอเคนะครับ รันได้ปกติแล้วนะฮะเดี๋ยวผมลด กระแส ของ power supply ลง เหลือจากสิบแอมป์ อ่ะก็เดี๋ยวสรุปนะครับกริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ นะฮะ สาเหตุ ที่เสียมาจากฝนตกฟ้าคะนองนะครับฝนตกฟ้าคะนองฟ้าลงใกล้ๆบ้านทำให้ มอสเฟตช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับลูกค้า ได้ ซ่อมแซมแก้ไขด้วยตัวเองนะครับโดยการเปลี่ยนมอสเฟตเปลี่ยนฟิวส์ แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็ยังไม่สามารถรันได้นะฮะ เลยส่งมาให้สมให้ผม ทำการซ่อมแซมแก้ไขนะครับ ตรวจเช็คก็ พบว่ามันมี opto นะฮะเสียหาย opto แล้วก็ ตัวต้านทานขาดนะครับ แล้วก็ลูกค้า บัดกรี มอสเฟตมาไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ก็ได้ทำการแก้ไข ในส่วนของมอสเฟตถอดออกมาใส่ใหม่นะครับแล้วก็ลายปริ้นขาดนะฮะ ลายปริ้น ตรง opto ขาดนะครับก็ทำการต่อลายปริ้น นะฮะแล้วก็เปลี่ยนขั้ว ดี ซี input นะครับเปลี่ยนสาย ก็แก้ไขจุกจิกหลายจุดอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ แต่ก็สามารถแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้ปกติครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ